กินด้วยกันก็หารกันสิ จะไม่ให้คนอื่นเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้นะ
แต่ฉันชอบนะ พาฉันมาเลี้ยงบ่อยๆ ฉันจะได้ประหยัดอ่ะ เฮ้ย แกรู้ใจจัง ฉันชอบมากเลยอ่ะ วิตามินซีเนี่ย ฟ้า รอบเนี้ยฉันขอเอากลับบ้านด้วยได้ไหม
เอาสิแก
เออ แกเลี้ยงเหมือนเดิมใช่ปะ
แกทำแบบเนี้ยเพื่อนก็จะจ้องเอาเปรียบแต่แกนะ ดูนิวเยียร์สิ กินไม่เคยออกสักบาท แกอยากมีเพื่อนแบบนี้หรอ
ฉันอิ่มมากเลย
นี่ค่ะ อาหารที่ห่อกลับบ้าน
สแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ฟ้า เดี๋ยวฉันโอนเงินให้แกนะ
บอกแล้วไงไม่ต้อง ฉันเลี้ยง
กินด้วยกันก็หารกันสิ จะไม่ให้คนอื่นเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้นะ
โอนมาจนได้นะ ให้ฉันเลี้ยงสักมือไม่ได้หรือไง
ฉันรู้นะว่าช่วงเนี้ยแกมีเงินเพราะไปเล่นหุ้นมา แต่จะมาเลี้ยงเพื่อนแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ได้ปะ
แต่ฉันชอบนะ พาฉันมาเลี้ยงบ่อยๆ ฉันจะได้ประหยัดอ่ะ
แกก็จ้องจะให้คนอื่นจ่ายให้อย่างเดียวเลยนะ
ก็ฟ้ามันรวยจะตาย ค่าอาหารแค่เนี้ย ฟ้ามันคงไม่คิดมากหรอกเนาะ
จ้ะ เป็นบุญของแกเนาะที่ได้เป็นเพื่อนกับฟ้าเนี่ย
ใช่ บอกว่าฉันสวยมากเลยอะ
นี่ของฝาก อันนี้ของแกนิวเยีย
ขอบใจมากเลยนะแก เฮ้ย แกรู้ใจจัง ฉันชอบมากเลยอ่ะ วิตามินซีเนี่ย
ของฉันเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวฉันโอนให้
ไม่เอาอ่ะ ก็ฉันซื้อมาฝาก
ฉันฝากแกซื้อ ไม่ใช่ให้แกซื้อมาฝาก ถ้าไม่งั้นนะ ฉันโอนให้พันหนึ่งเลยแหละ
เออ ก็ได้ เอามาสองร้อยแล้วกัน
ขอบใจมากเลยนะฟ้า อิจฉาฟ้าจังมีเงินไปเที่ยวแบบนี้ทุกเดือนเลยอ่ะ
เพื่อนมีเงินก็ไม่ได้หมายความว่าแกจะเอาของเพื่อนอย่างเดียว หัดออกเองบ้างสิ ฟ้ามันก็ต้องลงทุน ต้องทำงาน มันถึงจะมีเงิน ไม่ใช่จะรอแต่เพื่อนเลี้ยงอย่างเดียว
แหม ฟ้ารวยขนาดนี้เลี้ยงเพื่อนนิดๆหน่อยๆอ่ะขนหน้าแข้งเขาคงไม่ร่วงหรอก
เมนูค่ะ วันนี้มีแกงส้มไข่ปลาริวกิวนะคะ เป็นเมนูแนะนำของทางร้าน
งั้นเอาเมนูแนะนำเลยค่ะ
มะเดื่อฉันขอดูเมนูบ้างสิ ฟ้า รอบเนี้ยฉันขอเอากลับบ้านด้วยได้ไหม
เอาสิแก
เออ แกเลี้ยงเหมือนเดิมใช่ปะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเล่นหุ้นได้กำไร วันนี้เลี้ยงไม่อั้น
แก
งั้นเอาเมนูเมื่อกี้นะคะ เอากลับบ้าน แล้วก็เพิ่มเป็น ปูผัดผงกะหรี่ด้วยค่ะ
แหม พอแล้วมั้ง พอเพื่อนเลี้ยงหน่อย สั่งไม่อั้นดีนะ
ก็เก็บไว้กินหลายมื้อไง เอาแค่นี้ละค่ะ
ได้ค่ะ รออาหารสักครู่นะคะ
ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแก
ฟ้า ฉันว่าแกใจดีไปแล้วนะ แบบเนี้ยเพื่อนจะเสียนิสัยเอานะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยแก แค่นี้เอง
ถึงแกจะมีเงินมาก แต่จะมาใช้แจกคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ แกทำแบบเนี้ยเพื่อนก็จะต้องเอาเปรียบแต่แกนะ ดูนิวเยียร์สิ กินไม่เคยออกสักบาท แกอยากมีเพื่อนแบบนี้หรอ
ฉันเห็นว่าพวกแกเป็นเพื่อน ก็เลยไม่คิดเล็กคิดน้อยอะไรอ่ะ
หัดเลือกคบเพื่อนบ้างนะฟ้า ดูอย่างนิวเยียร์นะ ฉันว่าเวลาแกมีปัญหาอะไรอ่ะ มันคงช่วยอะไรแกไม่ได้หรอก แกเป็นอะไรหรือเปล่าฟ้า ทำไมหน้าตาดูเครียดจัง มีปัญหาเรื่องงานหรือเปล่า
ก็หุ้นตัวที่ฉันลงมาดิ อยู่ดีๆมันก็ร่วง ฉันลงทุนไปตั้งห้าแสน เงินเก็บทั้งหมดของฉันเลยนะ
แกเอาเงินเก็บทั้งหมดของแกไปลงทุนเนี่ยนะฟ้า
ใช่ หมดตัวเลยอะแก ตอนนี้ฉันติดลบแล้วอะ
มาเดือ เที่ยงนี้ฉันขอยืมเงินแกกินข้าวหน่อยสิ
นี่แกไม่เหลือเงินกินข้าวเลยเหรอฟ้า
ใช่ ตอนนี้ฉันเหลือเงินติดตัวไม่กี่บาทเองอะกว่าจะถึงสิ้นเดือน มื้อเที่ยงนี้ฉันไม่อยากกินมาม่าเลยอะแก เลี้ยงข้าวฉันหน่อยได้ไหมอะ
ฉันก็ไม่มีเหมือนกันนะแก ฉันเพิ่งซื้อเสื้อผ้ามา
แค่มื้อนี้เองที่ผ่านมาฉันพาแกไปเลี้ยงข้าวตั้งหลายรอบนะ
แกจะมาพูดแบบนี้กับฉันได้ยังไง ที่ผ่านมาฉันก็ห่างกับแกตลอด นี่แหละ ฉันไม่อยากให้ใครมาเลี้ยงฉันฟรีๆ เพราะมันจะมาเป็นหนี้บุญคุณ
ถ้าฉันไม่ลำบาก ฉันก็ไม่เอ่ยปากขอแกเลยนะมะเดื่อ
ฉันรู้ แต่แกคงพึ่งเพื่อนแบบนิวเยียร์ไม่ได้สินะ เป็นไงล่ะ เวลาตัวเองมีเงินก็ซื้อนู่นซื้อนี่มาเปย์ให้ แต่ตอนแกมีปัญหา มันไม่เห็นมาช่วยแกล่ะ ก็แกเอาเงินไปลงทุนเอง จะขาดทุนฉันก็ไม่เกี่ยว ช่วยไม่ได้ แกไม่รู้จักบริหาร เอาเงินไปลงเป็นก้อนๆ โง่
ไม่เป็นไรนะแก เดี๋ยวฉันช่วยแกเอง แกมีปัญหาอะไรแกก็บอกฉันได้นะ รู้ไหม อ่ะ มื้อเที่ยงของแก แม่ฉันทำกับข้าวมาให้แกกินน่ะ ก่อนหน้านี้แกโกหกฉันทำไมว่าแกไม่หิว
ก็ฉันไม่อยากรบกวนอ่ะ คิดว่าจะทนหิวได้
ถ้าฉันรู้อ่ะว่าแกลำบากขนาดเนี้ย ฉันเอาข้าวมาให้แกตั้งแต่วันแรกแล้ว แม่ฉันทำเต็มที่เลยนะ แทนคำขอบคุณที่แกเลี้ยงฉัน แม่ฉันน่ะชอบมาก
ฮะ ที่แกชอบสั่งกลับบ้าน คือเอาไปให้แม่เหรอ
ใช่ ฉันก็อยากให้แม่กินแต่ของอร่อยอร่อยอ่ะ ตัวฉันเองอ่ะไม่มีปัญญาซื้อหรอก ถ้าไม่มีแกเลี้ยง มาเดือ เดี๋ยวเนี้ยแกไปกินข้าวคนเดียวบ่อยจังนะ
ก็พวกแกนั่นแหละเอาข้าวมากินไม่ยอมไปกินข้าวกับฉัน
มาเดือ วันเนี้ยวันเกิดฟ้ามัน ฉันอยากพามันไปกินข้าวอ่ะ ฉันอยากเลี้ยง
แกเนี่ยเหรอ จะเลี้ยงฟ้า
ก็ฉันคนเดียวอ่ะเลี้ยงไม่ไหวหรอก เลยชวนแกไปหารด้วยไง
ทำไมฉันต้องไปหารด้วยไม่มีเงินก็ไม่ต้องกินสิ
ก็ฉันสงสารฟ้ามันที่ผ่านมามันกินแต่อาหารเดิมๆ มันลำบากมามากแล้วนะแก
ลำบากก็ไม่ต้องกินสิ ไม่รู้จักเตรียมตัวอยากจะกินนู่นกินนี่
ฉันก็อยากให้แกนึกถึงวันที่ฟ้ามันช่วยเหลือเรานะมะเดื่อ
ช่วยเหลือแหละที่ผ่านมาฉันไม่เคยรับเงินจากฟ้าเลยสักนิดเพราะกลัวจะเป็นหนี้บุญคุณแบบนี้ไง คิดไม่ผิดจริงๆที่ฉันไม่เคยขอใครกินไม่เหมือนแก ที่จะต้องเจียดเงินตัวเองช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้ไง
อย่างน้อยแกก็น่าจะมีน้ำใจหน่อยสิ ช่วยเพื่อนที่ลำบากอ่ะ ฉันก็ไม่เห็นแกจะเดือดร้อนอะไรเลย
ทำไมต้องช่วยก็อย่ามาทำตัวเป็นแม่พระหน่อยเลย ตัวเองจะเอาไม่รอด อย่าอุ้มคอมไหม
แกเอามาให้ฉันทำไม
รับไว้เถอะนา แกจำเป็นไม่ใช่หรอ ค่าบ้านแกก็ยังไม่ได้จ่ายนี่
แกรู้ด้วยเหรอ แล้วนี่แกเอาเงินมาจากไหน
ก็เงินเก็บฉันนี่แหละ ช่วงที่แกเลี้ยงฉันบ่อยๆอ่ะ ฉันก็เลยเก็บเงินไว้ รับไว้เถอะนา แกทำให้ฉันมีเงินก้อนนี้เลยนะฟ้า ที่ผ่านมาฉันอาจจะดูเหมือนคนเห็นแก่ตัว แต่ฉันก็ยอมรับนะ เพราะฉันก็ต้องดูแลครอบครัว ฉันก็มีพ่อที่ป่วยที่ต้องดูแลอ่ะ ที่บ้านฉันน่ะก็ต้องหาเลี้ยงคนเดียว แม่ก็ต้องดูแลพ่อ เวลาเพื่อนอย่างแกหยิบยืมน้ำใจมาให้ฉันน่ะ ฉันก็ต้องรับไว้ แต่ฉันถือว่าแกให้ฉันมาแล้วอ่ะ ฉันก็เลยไม่อยากคิดมาก
ที่แท้มันเป็นแบบนี้นี่เอง
ฉันไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครอ่ะมาดูเป็นข้ออ้างฉันรู้นะว่าคนลำบากมันเป็นยังไงแกรับไว้เถอะเงินเนี้ย ถือว่าฉันช่วยแก นี่แกพาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะจะมากินข้าวเหรอ
ใช่ ทำไมหรอ
แต่ตอนเนี้ยแกควรงดอาหารแพงๆก่อนไหมล่ะ
ตายละว่าแกมาผิดร้านหรือเปล่าเนี่ยมีเงินมากินร้านแบบนี้ด้วยเหรอ
ฉันพานิวเยียร์มาฉลองอะเรื่องที่นิวเยียร์ให้เงินฉัน ฉันเอาเงินไปลงทุนได้กำไรเยอะมากเลยนะ ฉันเข้าถูกตัวพอดีอะเงินห้าพันได้คืนมาตั้งหลายหมื่น
จริงเหรอแก
ฟ้าฉันให้เงินแกไปจ่ายค่าบ้านแต่แกเอาเงินไปลงทุนเนี่ยนะ
นั่นสิไหนว่าขาดทุนไปตั้งห้าแสน
ฉันไม่ได้เล่นมือหนักขนาดนั้นสักหน่อย ฉันบริหารความเสี่ยงเป็น แล้วก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรด้วย แถมยังมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นทุกวัน
หมายความว่ายังไงอะฟ้าไหนตอนนั้นบอกว่าขาดทุนไปตั้งเยอะ
ฉันก็แค่โกหกพวกแกอะ แค่อยากพิสูจน์อะไรหน่อย ฉันอะฟังมาเดือมากไป บอกว่าแกเป็นเพื่อนที่เห็นแกได้ จ้องแต่จะเอาเปรียบ
นี่แกคิดแบบนี้กับฉันจริงๆเหรอมะเดื่อ
ฉันก็แค่อยากลองใจดู จะได้เห็นธาตุแท้ แต่ก็เตรียมใจไว้แล้วแหละ ว่าแกคงพึ่งไม่ได้จริงๆ แต่มันกลายเป็นว่านิวเยียร์ต่างหากที่พึ่งพาได้ ไม่ใช่แก มาเดือ แกไม่รับความช่วยเหลือจากใครก็จริง เพราะแกไม่อยากติดหนี้บุญคุณใคร ฉันก็เข้าใจนะ แต่แกเล่นไม่เอาใครเลยอะแกเอาแต่ตัวเองจริงๆ แกไม่เคยเห็นฉันเป็นเพื่อนเลย ฉันก็คงไม่เห็นแกเป็นเพื่อนแล้วเหมือนกัน
แกโอนเงินมาให้ฉันทำไมอ่ะตั้งห้าหมื่น
มันไม่ใช่เงินฉัน มันเป็นเงินแกต่างหาก ฉันแค่เอาไปลงทุน แกเก็บไว้เลยนะ เอาไว้รักษาพ่อ
ฟ้าแกรับลงทุนไหมเอาเงินฉันไปเดี๋ยวฉันแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้
แกเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่ามะเดื่อ ถ้าแกอยากลงทุนกับฉัน แกก็แค่ให้ใจ แล้วเดี๋ยวฉันจะให้ใจกลับไป
ขอบใจมากนะแก ฉันจะเอาเงินนี้ไปดูแลครอบครัวนะ
ฉันก็ขอบใจแกมากเหมือนกันนะ